เคมีอ่านเยอะ จำยาก เรียนไม่สนุก ครูนาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เทคนิคที่นักเรียนจะได้เรียนถูกปรับปรุงมาจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่าย และเอาไปใช้ได้เลย นักเรียนจะได้รู้ว่าเคมีมันง่าย เราเองก็ทำได้ สวัสดีค่ะ ครูนาทกนกวรรณพิญโยชีพ จบการศึกษาระดับปริญญาโท วิศวกรรมเคมี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประสบการณ์ทำงาน เคยเป็นอาจารย์พิเศษ วิชาเคมีเชิงฟิสิกส์ ภาควิชาวิทยาศาสตร์เคมี มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม เคยเป็นติวเตอร์เคมี ให้กับโครงการติวเตอร์มีทางช่องโมโน เคยเป็นติวเตอร์เคมี ให้กับรายการห้องเรียนติวเข้ม U Easy Pass ทางช่อง เอ แอล ที วี ไทย พี บี เอส เป็นผู้แต่งหนังสือคำศัพท์เคมีมปลาย Word by Word ของสำนักพิมพ์กำมันเตะ เป็นติวเตอร์เคมีในโครงการโปรเจกต์ สิบสี่ ของสสวท และยังเคยเป็นวิทยากรและอาจารย์พิเศษ สอนโรงเรียนต่างๆ มากกว่า ยี่สิบ โรงเรียน ด้วยประสบการณ์และเทคนิคที่ครูนาได้สั่งสมมาเป็นเวลานาน ครูนาสามารถทำให้นักเรียนชอบวิชาเคมีมากยิ่งขึ้น นักเรียนสามารถนำเทคนิคที่ครูให้ไปใช้ในการทำโจทย์ได้ทุกสนามสอบ ครูนาจะรอเจอนักเรียนในคลาส และนักเรียนจะได้รู้ว่า เคมีมันง่าย เราเองก็ทำได้ค่ะ